จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซไตอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนแรกของการเรียนรู้สำหรับมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะย้ำในเรื่องของการสร้างเป้าหมายค่ะทุกคน เราจะต้องมาสร้างเป้าหมายนะคะ คราวนี้ใครที่เป็นมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นนะ อาจจะวางแผนตัวเองไม่ถูกว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงดีนะคะ ดูซีรีส์เซไตสองสามตอนน่าจะพอจับทางได้แล้วนะว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนวัดผลได้นะคะ ไม่ไกลตัว แล้วก็เป็นจริงได้นะ ไม่ใช่เป็นก็เป้าหมายที่มันแบบไกลไกลไกลเกินเอื้อมทำเท่าไหร่ก็ไปไม่ถึงสักทีแบบนี้ไม่เอานะคะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะก็คือ ภายในระยะเวลาที่เรากำหนดเนาะเราต้องมีเรื่องของการตีกรอบเวลาด้วยเนาะว่าภายในเท่านั้นเท่านี้ฉันจะต้องได้แบบนั้นแบบนี้นะ ถ้าไม่มีตัวกรอบเวลาเป็นตัวกำหนดนะคะ มันจะทำให้เราเรียนไปแบบสเปะสปะแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบเรื่องนั้นสักทีแบบนี้นะคะ คราวนี้เซเตจะมาชวนให้ทุกคนนะคะ สร้างเป้าหมายเนาะก่อนที่จะไปสร้างเป้าหมายของตัวเราเอง ดูตัวอย่างอีกสักรอบนึงละกันนะคะ ตัวอย่างวันนี้เอาแค่ตัวอย่างเดียว เพราะว่าวันนี้เราจะมาฝึกนะคะในการสร้างเป้าหมายของตัวเราเองให้เหมาะสมกับตัวเรานะ แล้วก็วันนี้เซไตจะมา ชวนทุกคนตั้งเป้าหมายแล้วก็รวมถึงหาวิธีการไปให้ถึงเป้าหมายด้วยนะ ไม่ใช่แค่เป้าหมายอย่างเดียวนะ เป้าหมายก็สำคัญแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือทำยังไงให้ได้ตามเป้าหมายนั้นนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อนละกันเนาะสำหรับเป้าหมายในส่วนของตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ ฝึกเขียนอักษรฮิรางานะค่ะทุกคน ให้ได้กี่ตัว สี่สิบหก ตัวนะคะ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ คือเป้าหมายเนี้ยถือว่าเป็นเป้าหมายที่ตอบโจทย์ทั้งสี่ข้อข้างบนนะคะ ก็คือชัดเจน ชัดเจนยังไง คือเป้าหมายบอกว่าอยากให้เขียนอักษรฮิรางานะได้ ตัวนี้ก็คือชัดเจนนะคะ ถือว่าชัดเจนเนาะ คราวนี้วัดผลได้ไหม ได้ไงคะ นี่ไงวัดผลก็คือฮิรางานะมีกี่ตัว สี่สิบหก ตัวเนาะ ถ้าเราสามารถ เขียนอักษรฮิรางานะได้ สี่สิบหก ตัว แสดงว่าชัดเจนแล้วก็วัดผลได้ วันนี้เราได้ศูนย์ถูกปะ ข้ามไปได้ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยาวไปถึง สี่สิบหก ตัว แสดงว่าเราวัดผลได้แล้ว เอ้ย บรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ ประสบความสำเร็จแบบนี้นะ ก็ถือว่าวัดผลได้นะคะ คราวนี้ข้อสอง เป้าหมายนี้ไกลตัวเราเกินไปไหม ไม่ไกลเนาะ คือฮิรางานะ สี่สิบหก ตัวมันก็ดูอะไรไม่ไกลเกินเอื้อม แล้วก็เป็นจริงได้ไหมคะ เป็นจริงได้นะคะ ก็คือเราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะคะ ไม่ไกลตัวในที่นี้ก็คือตัวเราปัจจุบันเนาะ ความรู้ภาษาญี่ปุ่นเท่ากับศูนย์ ถามว่าจะทำให้รู้จักฮิรางานะ สี่สิบหก ตัวทำได้ไหม ก็ไม่ไกลเกินไปนะ เราสามารถเอื้อมไปถึงเป้าหมายนั้นได้ โอเคไหม โอเคนะ มือใหม่ทุกคนสามารถสร้างเป้าหมายนี้ได้นะ แล้วก็ที่เซแต่ย้ำเสมอในการสร้างเป้าหมายก็คือตีกรอบเวลาให้มันเหมือนกับมี มีคล้ายๆก็เรียกอะไรอะ ระยะเวลากำหนดเนาะ ก็คือตีกรอบให้มันว่าเมื่อไหร่ดี ภายในกี่วันดีนะคะ ซึ่งรอบนี้เราตีกรอบไปที่หนึ่งเดือนแบบนี้นะคะ อันนี้เป้าหมายที่หนึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายที่ดีมากนะคะ เยี่ยมนะคะ คราวนี้เราจะมาฝึกสร้างเป้าหมายกันสำหรับเดือนสำหรับรอบนี้นะ เซแต่ขออนุญาตเป็นตัวแทนของมือใหม่ทุกคนนะคะ เซแต่ขอเริ่มด้วยเป้าหมายการเรียนรู้เดือนที่หนึ่งของทุกคนค่ะ ที่เป็นมือใหม่นะคะ เดือนที่หนึ่งนะคะ เราจะมาสร้างเป้าหมายร่วมกันนะคะ ขอเอาแบบนี้แล้วกันค่ะสำหรับระบบภาษาญี่ปุ่นเนาะไม่ใช่แค่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเนาะเราจะต้องเริ่มจากฟัง แล้วก็ไปพูด แล้วก็ไปอ่านนะคะ อ่านแล้วก็ไปเขียนแบบนี้นะสเต็ปการเรียนมันควรจะเป็นแบบนี้ เพียงแต่ว่าเซตเนี้ยฟังกับพูดอยู่ด้วยกัน อ่านกับเขียนอยู่ด้วยกันนะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนอะไรเยอะแยะมากมายนะ เริ่มต้นเลยใครที่เป็นมือใหม่กิ๊กๆนะคะทุกคน เซไต่ขอให้ทุกคนเริ่มจากตรงนี้ฟังกับพูดเนาะ แล้วก็ระบบฟังพูดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเรียกว่าระบบเสียงค่ะ ระบบเสียงเนาะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ในเดือนที่หนึ่งที่เราจะเรียนรู้หลังจากนี้นะคะ ใครที่อยู่กับเซไต่แล้วจะเรียนไปกับเซไต่นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งเป้าหมาย คล้ายๆเซไต่ก็ได้ไม่ต้องเหมือนก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ลองดูวิธีการของเซไต่เป็นเบื้องต้นเนาะ เดือนที่หนึ่งเป้าหมายของเราก็คือเราจะฝึกออกเสียงไม่ต้องสนใจลายมือเซไต่นะคะ ฝึกออกเสียงพื้นฐาน พื้นฐานในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ย่อแล้วกันเนาะ สี่สิบหก เสียงด้วยกัน แล้วก็ถ้าใครได้นะคะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าใครได้ให้ท่องจำระบบที่เรียกว่าโรมันจิด้วยนะคะ นี่คือเป้าหมายของเรา ฝึกออกเสียงนะคะ ฝึกออกเสียง นี่ ชัดไหม ชัดว่าเรากำลังอยากได้อะไร อยากได้การออกเสียงให้ได้ ถูกไหม ออกเสียงอะไร ออกเสียงพื้นฐาน ชัดเจนนะคะ อันนี้ถือว่าชัดเจนนะ ฝึกออกเสียงพื้นฐาน เอาแค่พื้นฐาน ยากๆเลยไม่เอา เราเอาแค่พื้นฐานเนาะ วัดผลได้ไหม ได้สิ เพราะมันมี สี่สิบหก ตัวตัวเนี้ย โอเคไหม ไกลเกินตัวไหม สำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่ทุกคนไกลไหม ไม่ไกลนะคะ สี่สิบหก ตัวได้แน่นอนนะคะ เป็นจริงได้ไหม ใครที่เป็นมือใหม่ ความรู้ภาษาญี่ปุ่นเป็นศูนย์ ก็สามารถทำเป้าหมายเนี้ยให้เกิดขึ้นจริงได้ คราวนี้เรามาตีกรอบเวลากันนะคะ เวลาที่กำหนดเอาเท่าไหร่ดี ขอเป็นภายในหนึ่งเดือนแล้วกันค่ะทุกคน ภายในหนึ่ง เดือนนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นกรอบเวลาของพวกเราทุกคนนะคะ ก็คือหนึ่งเดือนนะคะ เราจะต้องได้ระบบเสียงกี่ตัว สี่สิบหก ตัว โอเคไหม โอเคนะคะ คราวนี้สิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเป้าหมายนะ อันนี้คือเป้าหมายถูกปะ อันนี้คือเป้าหมายของเรานะคะ นี่เราได้เป้าหมายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเขียนวงกลมใหม่ อันนี้คือเป้าหมายของเรา โอเคไหม สิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันกับการสร้างเป้าหมายก็คือการลงมือทำค่ะ คราวนี้การลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การวางแผนนะคะ การวางแผนมันเหมือนการวางกลยุทธ์ในการไปออกรบ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเป้าหมายให้ได้ตรงเนี้ย เราจะต้องวางแผนตรงเนี้ยให้ชัดเจน วันนี้เซไตมีนี่ สิ่งมานำเสนอนะคะ ก็คือการวางเป้าหมาย เอ้ยไม่ใช่สิ การทำแผนนะคะ ซึ่งอันเนี้ย เทมเพลตอันนี้นะคะ ก็คือเป็นจริงๆแล้วมันเป็น weekly plan หรือว่าแผนประจำสัปดาห์นะคะ เป็นแผนรายสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวขอเขียน แผนรายสัปดาห์นะคะ แต่ในนี้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวเซไตจะแชร์ให้ดูอีกทีนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็น นี่นะคะ ก็คือปฏิทินเดือนมกราคมนะคะ สมมุติว่าเดือนที่หนึ่งของทุกคนเริ่มต้นด้วยเดือนมกราคมตรงนี้นะคะ เราจะมาดูใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการเริ่มจากนี่เลยค่ะทุกคน เราจะเดี๋ยวขออนุญาตขยายนะคะ คือจริงๆในเนี้ยมันจะมีอะไรหลายอย่างที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ เดี๋ยวเซจะค่อยๆขยับไปทีละเรื่องเนาะ อันดับแรกค่ะทุกคน สมมติเราเริ่มต้นที่เดือนที่หนึ่งนะคะ เราถือว่ามกราคมคือเดือนที่หนึ่งนะคะ เท่ากับเดือนแรก โอเคไหม เริ่มวันแรกของเดือนให้ทุกคนวางเป้าหมาย วางเป้าหมาย ก็คือเราวางได้แล้วใช่ไหมวันนี้เราวางได้แล้วก็คือตัวเนี้ยเป้าหมายของเรา นะคะ เป้าหมายของเราก็คือตัวนี้ ฝึกออกเสียงพื้นฐาน สี่สิบหก เสียง ใครได้เยอะกว่านั้นก็คือได้โรมันจิด้วยให้เอาโรมันจิด้วยนะคะ พอวันที่หนึ่งของเดือนแรกนะ ทุกคนจะมาดูคลิปเซไต่วันไหนก็แล้วแต่ ให้ถือว่าเดือนนั้นเป็นเดือนแรกของการเริ่มต้น แต่เซไต่ใช้เดือนมกราเราจะได้คุยกันง่ายขึ้น โอเคไหมคะ สมมติว่าเดือนมกราคมคือเดือนแรกของการเรียนรู้ของเรานะคะ เราวันที่หนึ่งของมกราเนี่ยเราวางเป้าหมายเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ตัวอันนี้ของเซไต่มันจะเป็นแผนรายสัปดาห์นะคะ มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ มี to do list สิ่งที่ต้องทำ แล้วก็เป้าหมายเล็กๆนะคะ เป้าหมายก็คือตัวเมื่อกี้ให้เราเอามาเขียนตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนด้วยกันนะ มาดูตรงนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราเขียนเป้าหมายก่อนก็ได้นะ จะได้รู้นะ เป้าหมายของเราคืออะไรกลับไป ฝึกออกเสียงพื้นฐาน ขออนุญาต copy ตรงนี้ไปนะคะ ฝึกออกเสียงพื้นฐาน เอามาวาง อ่า ตรงนี้นะคะ ฝึกออกเสียงพื้นฐาน สี่สิบหก เสียง ใครได้โรมันจิเอาโรมันจิมาด้วย ภายในเท่าไหร่ ระยะเวลา หนึ่ง เดือน อันนี้คือเป้าหมายเล็กๆของเรานะ เออ เป้าหมายประจำเดือนนี้นะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อ เมื่อกี้เราได้อันนี้ไปแล้วใช่ปะ วางเป้าหมายเสร็จไปแล้วถูกไหมคะ เราวางเป้าหมายเสร็จไปแล้ว เรามาดูค่ะว่าเดือนมกรามีกี่สัปดาห์ ลากเลย อันนี้สัปดาห์ที่หนึ่ง วีคที่หนึ่ง วีคที่สอง วีคที่สาม วีคที่สี่ อุ้ย แป๊บหนึ่ง อุ้ย วีคที่สี่ สรุปว่าเดือนมกราคมมีทั้งหมด สี่ สัปดาห์ถูกไหมคะ เราก็ค่อยมาวางแผนรายสัปดาห์เป็นรายสัปดาห์ไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราบอกว่าเป้าหมายของเราคืออะไรนะ นี่ไง ฝึกออกเสียงพื้นฐาน สี่สิบหก เสียงนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือเอา สี่สิบหก หาร หาร สี่ แบบนี้ก็ได้ ได้ไหม ก็ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง ประมาณ สิบสาม ตัวต่อ หนึ่ง วัน เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง วัน สิบสาม ตัวต่อ หนึ่ง สัปดาห์ มันมีเศษนิดๆหน่อยๆ เอาเป็นว่า อ่า เท่าไหร่ดี อ่า สมมติ สิบห้า ละกัน สิบห้า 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 ก็ได้เท่าไหร่ สามสิบ สามสิบ เกินหก อันนี้ หกสิบ ตัวแล้วเห็นปะ เกินแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ต้องถึง สิบห้า ก็ได้ สักประมาณ สิบสี่ ตัวแล้วกันเนาะ สิบสี่ เนี่ยพอแน่นอน สิบสี่ เสียง สิบสี่ เสียง สิบสี่ เสียงต่อสัปดาห์ หนึ่ง สัปดาห์มีกี่วันคะทุกคน หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วัน หาร เจ็ด อ่า ได้สองตัวพอดี สองตัว หรือว่าสองเสียง ต่อวัน เห็นปะ เราได้เป้าหมายที่แบบสิ่งที่เราจะต้องทำอะค่ะทุกคน ชัดเจนขึ้นแล้วว่า อ๋อ ถ้าเราต้องการจะได้ สี่สิบหก เสียง อ้าว เอาวันละแค่สองตัวก็ได้นี่หว่านะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายที่เราว่าก็คือตัวเนี้ยบรรลุเป้าหมายแน่ โอเคปะ อ่า คราวนี้เราพอเราวางแผนแบบนี้เสร็จใช่ปะ เราก็ค่อยไปดูว่าในแต่ละสัปดาห์เราจะต้องฝึกเสียงอะไรประมาณนั้น เสร็จปุ๊บดูในปฏิทินนี้ค่ะ เราจะเหลือสองวันนี้เนาะ อ่า สองวันนี้เราอาจจะแบบทบทวน แล้วก็บวกวางแผนใหม่ วางแผน วางเป้าหมาย ของเดือนถัดไป แบบนี้นะคะ คือหนึ่ง หนึ่งเดือนน่ะ ถ้าเราทำลักษณะแบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้เราสามารถวางแผนได้นะคะ อันนี้ก็คือการวางแผนรายเดือนแบบคร่าวๆ พอเราได้ก้อนนี้ค่ะทุกคน พอเราได้ก้อนนี้แล้วเนาะ ว่าโอเค เป้าหมายของเราคือสองตัวต่อวันใช่ปะ เราก็มาทำเนี่ยค่ะ มกราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธนะคะ เราก็ใช้เทมเพลตของเซไตตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ใส่สัปดาห์ไปขวาบน สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ เสร็จปุ๊บ เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ เราบอกว่าวันละสองตัวใช่ปะ เนี่ย วันละสองตัว วันจันทร์ เดี๋ยวเสียงเขียนสีอะไรดี เขียนสีชมพูแล้วกัน วันจันทร์เราก็ใส่เสียงอะไรคะ เสียงอะกับอิอะสองตัว เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่นิดนึง วันจันทร์ท่องไปอะกับอิ วันอังคาร อุ เอ้ย sorry sorry อุ เอะ เงี้ย ก็คือเราสามารถที่จะวางแผนได้นะคะ คราวนี้พอเราทำแบบนี้ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะมาเขียนตัวนี้ได้ค่ะทุกคน สิ่งที่ต้องทำเนาะ อาจจะเขียนเป็นคล้ายๆรีมายตัวเองก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ท่องเสียง วันละสองตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ทบทวนของเก่าทุกวัน แบบนี้ก็ได้ คือเขียนสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำในแต่ละวันเข้าไปนะคะ มันจะได้เป็นการทบทวนตัวเองในแต่ละวันนะคะ พอเราทำได้แล้วใช่ป่ะ เราก็มานั่งติ๊กอ่ะตัวนี้จำได้ละ ตัวนี้จำได้ละ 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 แบบนี้นะคะ แล้วสุดท้ายพอเราทำนะ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เสร็จ เราก็กลับมาดูเป้าหมายเราว่า เอ้ย ตอนนี้ถึงกี่ตัวแล้วว่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อที่ถัดสัปดาห์ถัดไป อันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งใช่ปะ เราก็ไปต่อที่สัปดาห์ที่สอง สาม สี่ พอจบสี่สัปดาห์ เมื่อกี้ที่บอกเรามีสี่สัปดาห์ตรงนี้ใช่ไหม สี่สัปดาห์เนี้ย เราก็สองวันสุดท้ายเราก็มาทบทวนว่า เอ้ย เราได้ตามเป้าหมายของเราหรือยังนะ เมื่อกี้ที่บอกเป้าหมายก็คือ สี่สิบหก เสียงตรงนี้ โอเคไหม หรือเราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ วางเป้าหมายใหม่ อ่ะ วันละแถวละกัน ไม่เอาแบบเนี้ย เอาแบบสัปดาห์ละแถว หรือสัปดาห์ละสองแถวอย่างนี้ก็ได้ เราก็สามารถเขียนได้นะ อย่างเช่น สัปดาห์แรกเป็น R E U A O สัปดาห์ที่สอง เอ้ย ไม่ใช่ สัปดาห์แรกเป็น R E U A O แล้วก็ R E U A O ยาวเลยนะคะ ก็คือสัปดาห์เนี้ยฉันจะอยู่กับประโยคเนี้ย ไม่ใช่ประโยค เราจะอยู่กับวรรคเนี้ยจนคุ้นจนคุ้นแบบนี้ก็ได้นะ ทำทุกวันแบบนี้ก็ได้ หรือไอตัวนี้เนาะ R E U A O R E U A O เนี่ย วรรคเดียวเนี่ย ห้าเสียงเนี่ย สามวันพอแบบนี้ก็ได้นะ นั่นหมายความว่าสองสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์เราจะได้สอง สองวรรคอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะวางแผนยังไง โอเคไหม โอเคเนาะ เดี๋ยวรอบหน้านะ เซเตจะมาแชร์ว่าถ้าเราต้องการ สี่สิบหก เสียง มันแปลงร่างหรือว่าเปลี่ยนเป็นแผนในการฝึกฝนยังไงได้บ้างนะคะ วันนี้เอาเบาๆแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเซเตจะลงตัวเทมเพลตตัวนี้ไว้นะคะ ให้ไปดาวน์โหลดแล้วก็เอามาใช้ได้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน